สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านครับวันนี้แอดมานา พาทุกคนมาดูบรรยากาศการซ้อมรำของชาวบ้านจำปาดงเนาะ กับบรรยากาศงานบุญวันนี้นะครับที่จะถึงวันที่ 10เนาะ ผมมาเจอใครบางคนครับ เอามาเจอลุงจิมนะอยู่ที่นี่นะทุกคน
30 ปีที่เขาสมมติว่าติดลิขสิทธิ์บ่นะ ที่มาหน้าไฟไทยอะมันติดบ่
ฮะอะไร
สองเพลงสุดท้าย
สองเพลงเพลงไหน
น่ะ
สองเพลงสุดท้าย
นี่บ่
เออ
วันนั้นก็ไปเปิดอยู่งานบุญมันบ่
บ่
ไม่ได้เปิดนะ
<laughs>
ถ้าจะเปิดก็เปิดได้งานบุญนะ
แม่นอยู่ครับไผก็เปิดได้อยู่แล้วครับ
เพลงนี้ ไม่ติดไม่ติด
ล องไปเปิดได้เลย
ไม่ติด
มาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อหล่ะติดเลยแหละตัวนั้นน่ะ
อันนี้ไม่ติดนะลุงจิม
ลองนั่ง
ลองแล้ว
ลองอยู่ใส่
เพราะว่าวันนั้นรู้สึกว่าจะเอาไปเปิดวันนั้น
มันมีสองเพลงสุดท้ายได้เมื่อกี้นี่
ไม่ครั้งที่แล้วก็รู้สึกว่าเพลงนี้ซ้อมรำอยู่บอกครั้งที่แล้ว
ที่มาถ่ายกับบอย
เออใช่ใช่ไม่ติดไม่ติดผมถ่ายรอบที่แล้ว
สองเพลงไหน
เนี่ย
สองเพลง
สอง
เพลงนี้ไม่ติด
เพลงแรกนะมันติดอยู่แล้ว
เพราะว่าเพลงเนี้ยวันนั้นมาถ่ายอยู่ครั้งหนึ่งอยู่ไม่ติด
บอผมย่านทามันติดลิขสิทธิ์แหละเวลาเขากำลังถ่ายเจ้า
อ่ะ นี่ครับผม ลุงจิมมี่ก็ห่วงลิขสิทธิ์ไม่ติดวันนั้นมาถ่ายอยู่ <laughs> งง ไม่ติดไม่ติด สวัสดีครับแม่แดงครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ มาซ้อมรำสุมือเลยบ่เนี่ย
มือนะ
สุมืออยู่บ่
จ้า
มือมีอีกบ่
มืดอี
บ่
มาแต่เงินเด้อมืออื่น
อื่นมันจะเว้นเลยบ่โอ้
ครึ่งนะคะ ลงคลิปว่าเจ๊เพิ่นเบิ่งงามๆแน่เพิ่นนั่งรอเบิ่งอยู่เลย
ครับ อืมครับครับ <laughs>
ติดตามตลอด
ครับผม อันนี้ซ้อมมาจากทยักโมงแล้วครับนี่
ไม่ซ้อมแต่6 โมงก็ได้
โอ้
ทุ่มครึ่งประมาณทุ่มครึ่งอะค่ะ
ทุ่
ประมาณทุ่มครึ่ง
มครึ่งเนาะ อ๋อ ครับ เป็นยังไงบ้าง อันนี้ท่วงท่าวันนี้เหมือนกับวันที่ไปรำที่ วัด ศรีสำราญ
แต่มื้อนี้สิคันแม่นไปรำมันสิหลายกว่าวัดศรีสำราญวัดศรีสำราญมัน30
แล้ว
คน
ครับ
รำเที่ยวนี้มันสิ41 คน
41 คน ครับโอ้เที่ยวนี้41 คน
จ้ะ
ครับผม มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
เซอร์ไพรส์แน่นอน
โอ้แต่มันยังไม่ถามดีกว่าเนาะเอาไว้ลุ้นวันที่10เนาะเซอร์ไพรส์คืออะไรนะครับแม่แดง
เอาไว้พอเอง
เอาไปลุ้นวันที่10เนาะเอา เป็นเซอร์ไพรส์แบบไหนครับแบบไหนฮะ จัดเต็มจัด
ไม่
ถ้าบอกก็ไม่
หนัก
จะถาม
ตื่นเต้นสิคะ
<laughs>
ถ้าบอกก็ไม่ว่าเซอร์ไพรส์แหละเนาะ
ถ้าบอกไม่ตื่นเต้น
โอ
มั้นก็ต้องดูกันเซอร์ไพรส์มันจะเป็นอะไร
ฮะ โอ้ครับ
มีอะไรเกิด
ครับ
จะสวยหรือไม่สวย
ฮะ
สวยอยู่แล้วผู้ไทยบ้านจำปาน่ะลำสวยทุกคนอยู่แล้ว
นี่ก็คือ อ๋อครับลำสวยวันนั้นผมยังชอบเลยลำสวยมากเลย ที่วัดศรีสำราญอ่ะ
สุดยิ่งสวย สวยแต่หน้าบึ้งใช่ไหม
ลำแบบพร้อม โอ้ฮะ
โอ้ไอ้นั้นหน่อยสิ YouTube ก็ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มยิ้มไปด้วยยิ่งมีเสน่ห์นะฮะ
ใช่ใช่
ฮะ
เฮาเอสอันนี้เฮาก็เอสไปเพื่อความสนุกของเฮาบ้านเมืองของเฮาเนาะ
ครับผม
ไปฉะนั้น เอสในบ้านน้ำเมืองเจริญขึ้นไปสีสันสร้างสีสันเพื่อบ้านเพื่อเมือง
ครับ ปก ครับแม่แดงครับปกติเนี่ย มีซ้อมรำอย่างนี้ทุกปีไหม แบบ
มันก็ซ้อมแต่นานๆทีค่อยซ้อม
ส่วนมากจะรับงานที่อื่นงานไหว้พระธาตุงานอำเภอวานรนิวาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าไปสกล
ถึงมาซ้อมรำกัน
ใช่ค่ะ ก็
ครับผม
ปีหนึ่งก็หลายงาน ปีหนึ่งก็ออกงานหลายงาน แต่ประจำจริงๆก็
ครับ
งานไหว้พระธาตุเชิงชุมเราก็ไปที่
อ๋อ พระธาตุเชิงชุมก็ไปกัน
ค่ะไปมาสอง
เอ้าเหรอ ผมก็ไปถ่ายทุกปีทำไมไม่เจอ
ไป
นครก็ไป
จะ ในตัวแทนของอำเภอวานรนิวาส
บอโอ้
ค่ะ
ปีแล้วผมก็ไปปีก่อนผมก็ไปด้วยไปถ่ายทุกปี
บ้านเราเนาะ50
ไอ
คนเนาะเมื่อกี้เนี่ย
แฟน เวียสกุลวัฒน์อะไรเนี่ยชื่ออะไรนะเบลล่าเนี่ยก็มา
เบลล่าลานี
ครับปีฮะ
น้ำตาล
ครับมีเบลล่ามีนักร้องดังๆมาหลายคนอยู่นักร้องลูกทุ่งก็ใครนะ
เบิ้ลปทุมราชก็มา
เปิ้ลก็มา
เบิ้ล
เบิ้ลปทุมราชมานะครับ
เดี๋ยวไปขอจับมือเขาเลย
โอ้ฮะ
บั้งไฟวานอนก็ไปมา
สุดยอด ฮะ
ค่ะ
ครับแต่ปีนี้ก็ถือว่าถี่กว่าทุกปี ซ้อมแทบจะทุกวันเลย
ยังไม่ได้ไปไหนปีนี้รำอยู่ในบ้าน
อ๋อ นะ
รำอยู่ในบ้านยังไม่ได้ไปไหน
ปีนี้รำอยู่ในบ้านแต่ว่าซ้อมทุกวัน
จ้ะ
รู้สึกว่าจะมีงานเข้า
อ่า
วันนั้นผมแบบว่าโอ้แม่แดงมีงานเข้าแล้วโอ้ FC ก็ตกใจเลย งานเข้าก็คืองานจ้างรำเนาะแม่แดงเนาะ งานจ้างรำตัวนี้มี FC มาติดต่อจ้างรำ
ก็ไปเรื่อยๆ
นะฮะ
ถ้ามีใครมาจ้างรำก็ไป
ครับผม
รับงานตลอด
รับงานตลอด
แต่ไม่ได้ว่าค่าแรงจะให้เท่าไหร่ก็ไม่ว่าแล้วแต่ที่เขาจะเห็นใจ
ครับผม
ให้เท่าไหร่ก็รับได้
ครับผม อ๋อ
หาทีมงานไปได้
ครับผม
รำงานแต่งงานอะไรอย่างนี้ก็ไปได้ทั้งนั้นแหละ
ครับผม
ไปที่ไหนก็ได้
ขอให้มีคนจ้าง
ขอให้
งานบุญงาน
มีงาน
ฮะ
ศพยังไปเลยค่ะงานศพ้
โอ ฮะ
ก็ไปงานบุญแจกข้าวก็ไป
งานบุญแจกข้าวก็ไป
ค่ะไป
ฮะ
มีคนมาติดต่อเจ้าภาพติดต่อก็ไป
อ๋อรำได้ทุกงานเลย
รำได้ทุกงานค่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับผม จัดได้ทุก กี่คนก็ได้
ได้
โอ้
ได้เสนอเอา 10 คน9 คน
แต่ให้บอกล่วงหน้าหน่อยจะได้ซ้อมให้สวยๆ
ได้ เอาอยากได้เท่าไหร่ก็จัดให้ได้
สอนให้พร้อมกันเนาะ
เป็นทุกคนแต่ซ้อมให้มัน
ต้องซ้อมให้มีความพร้อมเพรียง
บ้านเรามันไม่มีงานทำก็ทำไปอย่างนี้แหละพอได้ค่าอยู่ค่ายาคนแก่
ครับผม
ไม่ใช่ว่าจะเอาอะไรมากมาย
บางทีก็คือลำเอาบุญ
ลำเอาบุญ <laughs> ฮะ
ลำเอาบุญค่ะเพราะผู้ไทยก็คือลำเอาบุญเนาะ
ครับผม
งานฟรี
ฮะ
มีแม่นว่าแต่งานจ้างงานฟรีเฮาก็ไปค่ะ
ฮะงานฟรีแล้วก็ไป
ขอให้มีเจ้าภาพมาบอกเราไปได้ทุกงานทุกที่ค่ะ
บอกกล่าวแล้วก็ไปนะครับ โอ้ นี่คือหัวใจของนางรำมั่นจำปาดงครับฮะ
ไปด้วยใจรัก
ไปด้วยใจรักจริงๆ <laughs> เอานะฮะขอบคุณอะไรครับผม
จ้า
ขอบคุณแม่แดงขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับทุกคนครับอันนี้ก็คือบรรยากาศการซ้อมรำครับวันนี้ก็มาถามความรู้สึกของกลุ่มแม่บ้านเนาะนำโดยแม่แดงนะครับหลายคนก็คงจะรู้จักว่านะ แม่แดงนะก็จะเป็นทีมนางรำนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับถ้าใครสนใจอยากจะนะจ้างรำหรือมีงานต่างๆก็สามารถบอกกล่าวได้นะครับกับแม่แดงเนาะชุดเล็กชุดใหญ่ได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเอากี่สิบนะ10 20 30 40 50นะฮะแต่ว่าวันที่10เนี่ยฮะก็จะมีชุดใหญ่ที่ทุ่งนาลุงพลเนาะยังไงก็ฝาก เป็นกำลังใจให้กับทีมนางรำบ้านจำปาดงกันนะครับค่ำคืนนี้แอดมานาก็พาทุกคนมาถ่ายบรรยากาศการซ้อมรำที่นี่นะครับศาลากลางบ้านเพื่อนครับบ้านจำปาดงเนาะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกันครับกับค่ำคืนนี้นะครับพี่น้องสุผู้สุคนครับบรรยากาศ ที่บ้านจำปาดงนะศาลาความรำของคนนี่นะครับนะ จะมีศาลา1ศาลา2ครับศาลาจำปาดงเดี๋ยวศาลาจำปาดงเนาะประมาณนี้ครับผม เพิ่นพักเมื่อยอยู่ครับบรรยากาศ ค่ำคืนนี้ นี่แหละฮะ ดึกอะไรมานี่ครับเพิ่นซ้อมรำมันจะทุ่มนึงฮะ บางคนก็กลับบ้านกันแล้วนะ เอาขอลงคลิปก่อนครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ กับช่องมานาสตอรี่เนาะฝากเป็นกำลังใจชอบกดไลค์ใช่กดติดตามมานาสตอรี่สวัสดีครับผม